สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ขอเป็น Vlog สั้นๆนะครับ จะแชร์ประสบการณ์นะครับในการที่ได้ไปจองโทรศัพท์มือถือนะครับ ยี่ห้อหนึ่งเนาะ เพื่อนๆพอจะเดาได้ไหมยี่ห้ออะไร ติ๊กต็อก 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 เพิ่งจะมีการเปิดตัวไปได้ไม่นานแล้วก็เป็นกระแสนะครับ อย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่า เจ้าแบรนด์นี้ได้ไปคุย และไป co-engineer กับทาง Leica เนาะเฉลยเลยก็ได้ครับ ก็คือยี่ห้อ Xiaomi นะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการเปิดตัวนะครับ ก็มีออกมาทั้งหมด 2 รุ่นนะ ก็จะมี Xiaomi 14 ธรรมดานะครับ กับ Xiaomi 14 Ultra นะครับ ในส่วนสเปคผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ แต่ว่า จะเล่าเหตุผลว่าทำไมถึงเปลี่ยน มาใช้มือถือค่ายจีน เมื่อก่อนนะครับ ผมก็ใช้อยู่ 2 ยี่ห้อนะครับ ก็จะมี Apple กับ Samsung เนาะ ปัจจุบันก็ใช้ Samsung มายาวนานนะครับ ใช้ Samsung มาตั้งแต่ ตระกูลซีรีส์ S นะครับ S6 S7 S8 แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นซีรีส์ Note Note 10 Note 20 แล้วก็สุดท้ายมาอยู่ที่ S20 S21 นะครับ แล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นเจ้า Xiaomi 14 Ultra ตัวนี้นะครับ สาเหตุหลักๆก็น่าจะเป็นเหมือนกับเพื่อนๆทุกๆคนนะฮะ ว่าทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็น Xiaomi นะครับ เพราะด้วย มีเจ้าสัญลักษณ์นะครับ ตัวจุดสีแดงนั่นก็คือโลโก้ของ Leica นั่นเอง Leica นั่นเองนะครับทำให้เราตัดสินใจได้ไม่ยากว่าทำไม ถึงต้องมาเลือกใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์ก็ผมไม่เคยใช้เลยนะ แต่ว่าดูตามสเปคก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ ก็ กล้องก็ใช้เซ็นเซอร์จากทาง Sony นะครับความละเอียด 50 ล้านทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ main camera เนี่ยจะมีเลนส์นะครับ 23 มิลลิเมตรนะครับ ก็เป็นเลนส์ของ Sony เหมือนกันนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ขนาด 1 นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ได้ลองไปจับเล่นตัว Demo Test นะครับที่ Xiaomi นะฮะ พอรู้สึกแรกคือวัสดุโคตรดีนะครับ วัสดุหรูหรามาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอนะครับด้านหน้า ในส่วนของเนื้อสัมผัสจอเนี่ยให้ความรู้สึกถึงแบบ แน่นหนาเนาะแต่ด้วยที่เขาโฆษณาว่าเป็นXiaomi Glass นะครับ ก็มีความคงทนมากกว่าเดิมหลายเท่าตัว อันนี้ยังไม่ได้ทดลองนะครับว่าจะคงทนแค่ไหน แต่ว่า จากการที่สัมผัสดูนะครับ ก็ เชื่อได้ว่ามีความคงทนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูทดสอบจากที่อื่นนะ ผมคงไม่เอามาทุบให้ดูนะฮะ ว่ากันไปที่ตัวเฟรมนะครับ เฟรมก็เป็นโลหะก็คืออลูมิเนียม เกรด 6,000 นะฮะก็คืออลูมิเนียมเกรดดีเลยนะครับ ก็ทำให้มีน้ำหนักเบาแล้วก็มีความแข็งแรงสูงนะครับ แต่แอบขัดใจนิดนึงนะครับ ในเรื่องของด้านหลังที่ทางไทยเราเอาเข้ามาเนี่ย จะมีให้เลือกเป็นแค่ข้างหลังเป็น หนังวีแกนนะครับ ก็คือเป็นหนังสังเคราะห์นั่นแหละครับ แต่ว่ามีให้เลือก2สีก็จะเป็นสีดำกับสีขาว แต่ในส่วนต่างประเทศเนี่ยรู้สึกว่าจะมี จะเป็นตัวเลือกของข้างหลังกระจกให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเมืองไทยไม่เอาเข้ามา ก็เลือกไปได้เลือกได้แค่สีเนาะก็ต้องตามนั้นนะครับ ก็จองไปแล้วนะครับ เมื่อจองเนี่ยก็จะได้ใบจองนะครับ ใบจองเป็นแบบนี้นะฮะ ข้างหลังจะมีใบเสร็จนะครับ ก็จะบอกชื่อคนจองเบอร์โทรศัพท์สาขาที่จองนะครับ แล้วก็ระบุวันที่จองไปด้วย แล้วก็จำนวนเงินมัดจำ นะครับ เบื้องต้นก็จอง มีเงินครับเสียค่าเงินมัดจำ 1,000 บาทนะครับ ก็ ของผมเนี่ยจะรับเครื่องวันที่ 23 มีนาคมนี้นะครับ โดยถ้าเกิดจองในวันนี้นะครับ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 22 เนี่ย ก็จะได้รับของแถมเนาะ ที่ผมจะได้นะครับ ก็จะมีเจ้า Xiaomi 14 Ultra Photography Kit นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวเคสนะครับ แล้วก็จะมี เป็นเหมือนเป็นโมดูลชัตเตอร์นะครับ สามารถที่จะต่อ Type C ด้านหลังเจ้าตัว Xiaomi 14 Ultra เนี่ยใช้เป็นลักษณะเหมือน กดชัตเตอร์ได้ที่โมดูลตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีวงแหวนปรับซูมนะครับ แล้วก็มี dial นะครับสำหรับปรับตั้งค่าต่างๆว่าจะเป็นค่าชดเชยแสงหรือแม้แต่กระทั่ง ค่าหรี่หรือว่าขยายม่านรับแสงนะครับของตัวกล้องนะครับ เพราะว่ากล้องของ Xiaomi รุ่นนี้สามารถที่จะ ปรับตัว ค่า f นะครับ โดยใช้ม่านรับแสงแบบจริง ๆ เลยนะ ไม่ใช่เป็นระบบดิจิตอลนะ คือแบบอันนี้คือมีใบเบรดก็คือ มีม่านจริงๆนะครับ เป็น mechanic อยู่ข้างในตัวกล้องนะครับ ซึ่ง จะให้ความรู้สึกเหมือนเราใช้กล้องดิจิตอลจริง ๆ เลยนะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมนอกเหนือจาก Photography Kit แล้วนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ wall charge พร้อมสายนะครับ ก็คือเป็นของมี่เนี่ย จะได้เป็น 120 วัตต์ Charger Kit เลยนะครับ ก็คือแรงมากเนาะสเปคตัวเครื่องเนี่ย ที่อ่านตามสเปคเนี่ยรองรับแค่ 90 วัตต์ แต่ Xiaomi ใจดีนะ จัด หัวชาร์จให้ 120 วัตต์เลยนะครับ รับรองแรงแรงสะใจนะครับสำหรับรุ่น Xiaomi 14 Ultra ก็จะมีของแถมประมาณนี้นะครับ ถ้าจองภายในวันที่ 14 ถึง 22 นะครับ โดยของแถมเนี่ยก็จะมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็จำกัดอยู่ที่ 1,000 ชุดนะครับ ทั้งหมดแล้วก็ อาจจะได้เป็นของแถมอย่างอื่น หรือยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจเนาะ มาดูกันที่ Xiaomi 14 บ้างนะครับ ตัว Xiaomi 14 เนี่ย ก็ จะเป็นสเปคลดหลั่นลงมาเนาะก็ใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 3 เหมือนกันนะครับ แต่ว่า แรมจะอยู่ที่ 12 กิกนะครับ แล้วก็ความจุก็เป็น 52 กิก 512 กิกนะครับ โดยมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีเนาะก็จะมีสีดำสีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับ ย้อนไป Xiaomi 14 Ultra เนี่ยก็ใช้ CPU Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ แล้วก็ความจุจะเป็น 16 แรม 16 กิกนะครับ แล้วก็ความจุ จะเป็น 512 กิก ซึ่งก็จะ เท่าๆกันกับ xiaomi 14 แต่แรมจะสูงกว่านะครับ มาที่ xiaomi 14 ธรรมดาเนี่ย ถ้าจองในช่วงเวลา 14 ถึง 22 มีนาเนี้ยนะครับ ก็ได้ ชุดของขวัญเหมือนกันนะครับ ก็จะมี xiaomi 14 Gift Box นะครับ ให้มูลค่าประมาณ 18,000 นะครับ ก็จะมี Redmi Buds 5 Pro นะครับ แล้วก็หัวชาร์จ 120 วัตต์ Charger Kit เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอเล่าความรู้สึกในการที่ทำไมถึงแอบนอกใจเจ้า Samsung กับ Apple มาใช้ Xiaomi นะครับ ดีไม่ดียังไงเนี่ยไม่รู้เลยนะครับ ก็ขอออกจาก Comfort Zone นะครับ นิดนึงมาลองใช้ นะครับ เดี๋ยววันที่ 23 ได้เครื่องมายังไง เดี๋ยวจะพยายามทำรีวิวฉบับคนใช้งานจริง คนไม่เคยใช้งาน Xiaomi เลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ตกลงแล้วมันดีแค่ไหนยังไงนะครับ ก็ ถ้าอยากดูรีวิวฉบับของผมนะ ก็คือไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีอะไร ไม่มีคำอวย ดีก็ดี ไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง zukzontv ไว้ด้วยนะครับ จองจริงๆนะ จองมาแล้วนะ เดี๋ยวถ้าได้กล้อง เดี๋ยวถ้าได้โทรศัพท์มาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวจะรีบเอาไปใช้ แล้วก็ทำรีวิวให้ดูครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ คงมีเพียงเท่านี้ครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ